ขอบคุณครับ โหดังแค่นี้เหรอ ดังตั้งเยอะ เอางี้ดีกว่า ปิดครับ เดี๋ยวแจกเสื้อก่อนเลยดีกว่านะครับแจกเสื้อก่อนเลยนะครับเดี๋ยวขอ ผู้กล้าสี่ท่านขึ้นมาเลยข้างบน ใครอยากได้เสื้ออีกนะครับสี่ตัวครับสี่ท่านด้วยกันนะครับขอขึ้นมาเลย สี่ท่านขึ้นมาเลยครับขอเลยสี่ท่านครับใครยังไม่ได้ขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราให้แน่เลย อ่ะนำมาขึ้นมาเลยสี่คน มีลายเซ็นทุกคนเลยครับที่สอนรามน้ำเพชรนะครับ มาสองแล้ว มาเลยครับมาเลยครับมาอีกสองท่านครับขออีกสองท่านด้วยกันนะครับ โอ้โหแจกกันเลยโอ้โหอยากมามากเลย ครับตรงนี้ครับตรงนี้ครับ อีกสองท่านครับอีกสองท่านครับอีกสองตัว เอานี่เลยเหรอเอาสามอีกหนึ่งคนครับมาแล้วโอ้โห โอเคครับ ยืนครับ น้ำหน้าเหมือนจะร้องไห้ นี่เขาผลักใส่ขึ้นมาใช่ไหมอ่ะ อยากได้เสื้อเลยใช่ไหมครับสี่ตัวนี้สี่คนเลยไม่มีอะไรมากครับสี่คนขึ้นมาได้แน่นอนครับ แล้วก็มีหมีด้วยใช่ไหม สำหรับหมีเนี่ยเดี๋ยวคนไหนทำถูกใจเดี๋ยวให้หมีด้วยเลยนะ เอางี้ดีกว่า ยืนเรียงแถวเลย แล้วก็เดี๋ยว โอ้โห แล้วมาห้าฉันจะให้ยังไงเลยเนี่ย เอางี้เดี๋ยวห้าคนก็หมีตัวแล้วกันเสื้อสี่ตัวโอเคนะเดี๋ยวนี้เอาวางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอดนตรีสนุกสนุกเลยยืนเรียงแถวเลยเดี๋ยวโยนเดี๋ยวผมโยนที่ใครเดี๋ยวคนนั้นเต้นแล้วกันเดี๋ยวจะเต้นกับคนแรกเลยยืนเรียงแถวนี่เลยครับเรียงแถวเลย ยืนนี่อยู่นี่อะไรเนี่ย นี่เรียงตามความสูงเลยนี่ตรงนี้ โอ้โหกระดูกหนูจะหลุดไหมเนี่ย เอานะเดี๋ยวอยู่หัวแถวเลย ยืนเฉยๆก่อนเลยอย่าเพิ่งเต้นเดี๋ยวพอชี้ที่ใครปุ๊บเต้นเลยเต้นทีละคนใครเต้นสวยเดี๋ยวจัดให้เลยอ่ะดนตรีมาสามชาติเลย เดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวชี้ใครเต้นเลยนะ ยืนเฉยเลยนะอ่ะเฮ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ป๊อกเต้นเลยเต้น อ่ะโอ้ย เดี๋ยว หนูแม่มาไหมลูก แม่ลืมใส่ฐานลูกมาแล้วครับ เต้นได้ไหม อ้าว เอาแค่โยกนิดเดียวพอ เดี๋ยวลองดึ๊บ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 เต้นตามพี่เนี่ย ขาขวาขวา โอเคโอเคครับ ไม่ได้แน่ใช่ไหม ไม่ต้องร้องไม่ได้แน่ใช่ไหม ไม่เป็นไร งั้นยืนเป็นกำลังใจให้กับ4คนนี้โอเคนะอ่ะดนตรีมา ไอ้ตัวนี้เราวะเฮ้ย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 เอาเต้น โอ้โหเฮ้ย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  นั่นแหละสุดยอดเฮ้ยเฮ้ยเอาพอ เต้นโอ้โหแหละตาเต้นด้วยเว้ยเฮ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 ้ยจ้ะเฮ้ย เอาไป โอ้โห โอ้โหแหมโอ้โหเจ้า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  โอ้โห เอาไป โอ้โหสุดยอดแหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวหยุดเอง โอเคครับโอเค ขอบคุณครับโอ้โห เอางี้4คนเนี่ยถูกใจมากที่สุดเลยนะ ถูกใจมากเลยอ่ะหนูเอาหมีไปเลยลูก ไปลูก ไปนั่งดูเลยสมใจแล้วลูกเอ้ย <laughs> วันหลังบอกแม่ชาร์จแบตมาให้เต็มด้วยนะ ขอบคุณครับ เอาไปเลยคนละตัวนะ คนละตัวนะครับขอบคุณมากครับที่ร่วมสนุกครับปรบมือให้กับน้องๆ4คน5คนเลยครับอ่ะสนุกต่อเลยครับชวนน้องแต่งงานหน่อยแล้ว ขออีกรอบได้ไหม เจอน้องคนนั้นไปแล้วภาษากินเลย เอ๊ะ เออ เนี่ย ทำไมน้องไม่แต่งงาน จะอยู่อีกนานเท่าไหร่ จะพอโศกความเศร้าที่หนาวใจจะคอยใครเล่านา เดี๋ยวก็แก่เกินการ จะเดือนซึ่งการเลิกค่า ใครจะมาเบียดมองอย่าไม้ตามาคอยชราหย่อนยาน แต่งงานเถิดน้องอย่ามัวแต่มองภาพเฮ้เดี๋ยวตายไปยมบาลสงสารตกขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงาน น้องต้องการคนหล่อ รูปร่างคงที่เหมือนพี่พ่อมาเถิดน้องมาแต่งงานกันเชื่อ ทำไมน้องไม่แต่งงาน อยู่นานเท่าไหร่ ตรงนี้ก็เต้นได้จะรอส่งความรักให้หนาวใจคอยใครเล่านะ เดียวก็แค่เกิดตา เรือขึ้นพานเอ่ยข้า ใจก็ไม่ยังมองจะมา ทำไมจะ หย่อนยาน แต่งงานเถอะน้องอย่ามัวแต่มองข้ามผ่าน เดี๋ยวตายไปยกฟ้าอยู่สงสารคงสวรรค์เลยน้องทำไมน้องไม่แต่งงาน คือน้องต้องการคนหล่อ รูปร่างของพี่ก็ดีพอทำไมน้องมาแต่งงานกัน ขอบคุณครับขอบคุณหน่อยเร็ว ก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานด้วยนะครับผมครับ เดี๋ยวพบกับศิลปินท่านต่อไปเลยดีกว่าครับ